สวัสดีครับ เราก็มาต้มน้ำกินกาแฟเหมือนเดิม เนื่องจาก โอไมครอนเข้ามาเยี่ยมเยียนเรา วันนี้ก็กักตัว ที่เดิมครับที่บ้านสบายใจ ไม่ใช่สิที่ทำงาน กินนอนที่เดียวกันนะครับ เพื่อที่จะ กินกาแฟให้อร่อยนะครับ3แก้วนะครับ ดูนะครับ อันนี้ใส่เข้าไป จะดูดน้ำขึ้นไปแล้วครับ สุดแสนที่จะ วิเศษสำหรับ คอกาแฟ ไซฟอนครับเป็นกรรมวิธีไซฟอนที่ใครชอบก็ ทำกินได้เลย นะครับ บางๆเบาๆ ไม่ต้องมาก จะเป็นกาแฟบริสุทธิ์เลยครับ นะครับ เสร็จแล้ว เราก็ปิดแก๊สนะครับ คนไปอีกครั้ง มาดูนะครับ กาแฟเราจะลงมา ความบริสุทธิ์ของกาแฟนะครับ เราจะรับประทาน กันร้อนๆเลย ดูที่ว่าจะเป็นอย่างไร แก้วนะครับ อาจจะมีเสียงดังนิดหน่อย ลากเก้าอี้ คอยดูนะครับไฮไลท์ของกาแฟเรา ก็ยังรสชาติดีเหมือนเดิม สุดยอด รับรองรสชาติ เด็ด แน่นอนครับ